โอเคค่ะ อันนี้เราทำเค้กกาแฟนะคะ เราตีไข่ขาวขึ้นฟูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลลาลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่กาแฟเนาะ
ถึงเวลาไม่เคย
ใช่ กาแฟเราใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วดูให้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กาแฟให้คุณลูกค้าดูกัน ให้ตีขึ้นฟูให้ตั้งยอดก่อนเนาะ แล้วเราค่อยใส่กาแฟนะคะ ไม่เป็นคุณค่ะไม่เป็นค่ะ มีสติไปนะ โอเค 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 มีสติไปให้ตั้งยอด เดี๋ยวดูนะคะ ตั้งยอดประมาณนี้เนาะ พอตั้งยอดปุ๊บเดี๋ยวเราตีให้มัน ตีตัด ตัดฟองอากาศ นี่นะคะ ตีตัดฟองอากาศผิวๆข้างบนให้มันนะคะ
เราที่ เยอะไม่น้ำเสีย
อย่างนี้เนาะ อ่า เราก็ค่อยๆใส่กาแฟเข้าไปเนาะ ตีให้มันเข้ากัน
ไม่ใช่กลิ่นวานิลานะคะ
อ่า เป็นกาแฟเนาะ หอมกาแฟมาก สำหรับสายคนที่ชอบกาแฟ
และส่วนผสมนะคะเลอะเทอะป๊อกไปหมดค่ะ
ค่อยๆทะเยทยอยใส่
พรุ่งนี้หมาม้าหนูเจ๊จะไปนวดด้วยนะคะฝากกดกดติดตามในช่อง Mamy สอง Va SoHappy นะ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันเนาะว่าเราจะไปนวดยังไงเนาะ
นวดแผนโบราณ
นวดนวดเท้านะคะ มีคนติดตามประมาณ หนึ่งพัน คนได้แหละ คนชอบให้นวดเท้า การนวดเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า ถ้าใครมีโอกาสมาอำเภอแกลงจังหวัดระยองทักถามได้เลยนะคะ ทางเพจร้านทางไหน ยินดีตอบนะคะ ยินดีส่ง Google Map ร้านให้นะคะ อ๋อ ขึ้นไปหน่อยค่ะ น้องวานิสซ่า อืม
บ๊ายบา
อ
ยื
ม กลิ่นหอมแบบนี้ ต้องกินกันสิ
เจเจอันนี้เจไม่ได้ให้อยู่ใกล้นะคะอันนี้เจอยู่ไกลๆนะ
อืม
ทุกคนคงงงกันทำไมอยู่ใกล้แล้วเห็นจำใกล้จัง
อืม
ก็ตอนนี้
เดี๋ยวเจ๊ขยับเดี๋ยวเจ๊ขยับขึ้นไปหน่อยค่ะ
นี่เห็นไหมเจอยู่ไกลเห็นไหม
อืม อืม เอาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราใส่แป้งมะพร้าวสักสองช้อนโต๊ะนะคะ น้องเนี่ยทำดี
เออไม่อิง
ๆ อ่า เดี๋ยวเราค่อยใส่แป้งอัลมอนด์เนาะ ผงมะพร้าว ผงอัลมอนด์ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ตีนะ ตีตลบอย่างนี้ ไกลๆหน่อยลูกมันใกล้ไปเดี๋ยวลูกค้ามองไม่เห็น อืม
ก็จะปาดแบบนี้ให้ทั่วๆเหมือนปาดเค้กเลยเนาะ
อืม อ่าเราก็ทยอยใส่ผงอัลมอนด์
แล้วเราก็จะใช้ถาดเค้กแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปเลยเนาะ อบไว้เนาะ ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
อันนี้อย่าลืมนะเจ๊ทำคีโต
ใช่ ใช้แป้งอัลมอนด์นะคะ ก็คือคนเป็นเบาหวานทานได้ สาย low carb ทานได้เนาะ ไม่แป้งไม่น้ำตาลนะคะ
แต่เราเราไม่ใช้แป้งไม่ใช้น้ำตาลแล้วมันจะเพิ่มความหวานยังไงคืออิลิเจคอเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ ใช้อิเล็กทริคอล
ความหวานของเรา แล้วเขาจะละลายในปากเนาะอิลิเจคอ
บางคนเขาไม่กินหวานมากนะ เราก็ใส่แค่หวานกำลังดีเนาะ
ใช่ค่ะน้ำตาลเม็ดหนึ่งก็พอค่ะ
ใส่ผงอัลมอนด์ประมาณ แปดช้อนนะคะ
ได้
ให้มันมี texture ของเค้ก อ่ะ กดพักก่อนค่ะ ต่อนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ สักสองช้อนโต๊ะเนาะ เพื่อให้มีมี texture ของมันนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ไปเนาะ ค่อยๆตะกบตะกบตะกุมตะกุมตะกุม อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเทใส่พิมพ์ เสร็จกันแล้ว
คนคนคน
น่ากินมากๆ หอมกาแฟมากๆเลย สายกาแฟห้ามพลาดนะคะ เมนูนี้ เราไม่ใช้ไข่แดงนะคะ ใช้แต่ไข่ขาว
ไข่ขาวก็จะทำให้ฟูฟ่องมาก
อย่างนี้ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราก็มาเทใส่พิมพ์กัน เหมือนเดิมเนาะ ร้อนนะคะคุณลูกค้า ต้องเอาพิมพ์ไปวอร์มก่อนเนาะ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ ใช้อันนี้เหมือนเดิมนะคะ
เตาอบของเรา เหมือนเดิม
ใช่
ไม้จิ้มฟันเหมือนเดิมด้วยกัน
ใช่ ทำลายฟองอากาศเขา แล้วเดี๋ยวเราแต่งหน้าด้วย ผงกาแฟนิดหน่อย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้า
ฉันข้างเลยใช่ไหมเอ่ย
หอมกาแฟมากบอกตรงๆ ตรงๆหอมตรงๆ แล้วก็ทำลายมัน
พี่เตยจะกี่ยกกี่ยก พี่เตยจะกี่ยกกี่ยก
แค่นี้เองค่ะ
กี่ ยก
ก็สวยๆและ
กี่ยก
น่ากินมากๆนะคะ
ไอ้
เราไม่กินไข่แดงนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานคีโตทานได้นะคะ
เริ่มถอด
แล้วก็ผู้ที่แพ้ไข่แดงเนาะ ทำเมนูนี้ได้เลยค่ะ
ยกเลยยกเลย
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ต่อกันเลยค่ะ อันนี้เราทำลายข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพร้อมเข้าเตาตัวนี้เป็นเค้กกาแฟนะคะ คุณลูกค้าน่าทานมากๆ อืม เดี๋ยวเรามาชมกันเลย อบไฟหนึ่งสามห้านะคะ องศานะคะ นานประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ